มาเล่นห้องพ่อได้นี่ ซื้อเนื้อมาฝากพ่อจ๋าพร้อมนี่ พ่ออะ ครับ เนื้อโลหนึ่งครับ กับอันเครื่องในไว้ต้มพร้อมได้ มีต้มพร้อมพ่อ
ครับผม
ครับ ถ้าพ่อจ๋าได้เนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวพ่อจ๋าสิไปหาเมียผู้หนึ่งอีกก่อน
<laughs> บ้า เป็นจังกัน เป็นจังกัน
ครับ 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 เมนูครับผม มีต้มพร้อม ต้มพร้อม ฝีมือพ่อจ๋าได้บัดนี้ มื้อนี้เพิ่นลิ้นรั่วได้มื้อนี้ ต้องเอาแบบใหม่ได้บัดนี้ พ่อจ๋า พ่อจ๋าเคยเป็นแชมป์หยังบ่พ่อ
บ่ครับ
ราชดำเนินบ่ บ่
บ่ครับ ชิงมาสี่เทื่อครับ
ชิงสี่เทื่อแต่ว่าบ่เคยได้แชมป์บ่พ่อจ๋า
บ่ได้ครับ เทื่อแรกชิงเสมอ
นี่ก็คือเด็ดขาด ป.พงษ์สว่างครับ
เด็ดดวง เด็ดดวงครับ
เด็ดดวง ป.พงษ์สว่างครับผมนี่
ชิงเทื่อแรกเสมอ
นี่ครับผม
ชนะ
ก็เขาให้เสมอสมัย
ชนะเสียงหนึ่งครับ มันชื่อเสียงเขาสู้เขาบ่ได้ ก็เลยให้เสมอ
ครับ
ต่อยมหาดเล็ก
ต่อยมหาดเล็กว่าซั่นครับผม
มหาดเล็ก ศิษย์คุณทอง
ครับ ซื้อเนื้อมาสู่พ่อจ๋ากินนะครับ
อันดวงของวาสนามันดีๆ มันเป็นแชมป์
แต่ว่าค่าตัวสูงสุดพ่อจ๋านี่ได้ถึงเกือบ 300,000 บ่ครับ
ได้อยู่แสนกว่าบาทเลยนะครับ
แสนเท่าใดพ่อ สมัยตะกี้
150,000 160,000 เนี่ย
150,000 160,000 สมัยตะกี้สูงสุดเลยบ่ครับ
ครับผม
แต่ว่าชิงสี่เทื่อบ่เคยได้แชมป์
บ่ครับ
แต่ว่าสมัยก่อนนี่ชิงแชมป์นี่มันยากเนาะพ่อจ๋าเนาะ โอ้ ส่วนสิได้ชิงบ่คือซุมื้อนี้เนาะ ซุมื้อนี้แพ้เจ็ด ซุมื้อนี้เจ็ด แพ้ห้าเทื่อหกเทื่อก็ได้ชิงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
บ่มีระดับก็ได้เข้า นี่พ่อจ๋ากำลังสิเฮ็ดสู่กินครับเนี่ย ก้อยแล้วก็ต้มพริกเครื่องในครับ
ครับ
ต้มเนื้อฝีมือพ่อจ๋า มาเล่นของพ่อจ๋าเขาละไป อาจารย์เด็ดขาดห้องนี่แหละครับ
เด็ดดวงครับ
เด็ดดวงครับผม เว้าเล่นครับ ครับ กำลังสิต้มครับผม โอ้ อยู่ผู้เดียวนี่ก็ได้ ใส่สูตร อาจารย์วันฉลองละ แต่ว่ายามวันฉลองเลิกมวยสิขึ้นนวดวันฉลองนี่อำลำอำลำแล้วบาดนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็จะมาถามคุยกับอาจารย์จักหน่อยล่ะครับ พ่อจ๋าฟัก อันฟักมาเด้
ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยก็บอก แต่ทุกคนสิมักเนาะ ใบมะกรูดเนาะ ใบมะกรูดไหม
ใส่ตัว
ครับ พ่ออาจารย์ ว่าจะถามพ่อจ๋าว่ามีพี่น้องจักคนครับพ่อ
มีพี่น้องเก้าคนครับ
เก้าคน ฮะ นักมวยเบิดบ่พ่อจ๋า
ผู้ชายชกมวยหมดทุกคน
ผู้ชายชกมวยหมดทุกคน อันที่ว่ามีชื่อเสียงดังผู้ใดแน่พ่อจ๋า
เริ่มผมนี่แหละ มีผม ดอกไม้ป่า ตุ๊กตาทองครับ
ดอกไม้ป่า ป.พงษ์สว่างนี่บ่ครับ
ครับผม
แล้วก็ตุ๊กตาทอง เพิ่นเป็นแชมป์หลายเส้นคือกันบ่พ่อ
นั่นดอกไม้ป่าสองเส้น
ของราชดำเนิน
ตุ๊กตาทองบ่พ่อ เส้นหนึ่งลุมพินีครับ
ลุมพินี ครับ แต่ว่าอันพ่อจ๋านี่เป็นอ้ายหมู่บ่ครับ
ผมอ้ายหมู่ครับ
นี่แหละครับ คือ
บ่แม่นอ้ายหมู่ เป็นคนที่หก
คนที่หกครับ แต่ว่าอ้ายในตีมวยจังซี่บ่ครับ
ครับ อ้ายในตีมวยสิมีชื่อ ชื่อเสียง อ้ายตุ๊กตาทอง อ้ายดอกไม้ป่า
แต่ว่าชิงสี่เทื่อบ่เคยได้จักเทื่อว่าติครับ
บ่ได้ครับ
แต่ว่าสมัยตะกี้ชิงแชมป์มันไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้เนาะพ่อเนาะ
ใช่ครับ
สมัยทุกวันนี้อยากเข้าชิงก็ชิง
ก็เบิ่งแต่ละคนแต่ละ
ถ้าไม่เก่งจริงแม่นบ่พ่อ บ่ได้ชิงเนาะ
บุญนำจังซี่ บุญนำ ส.จารุณีจังซี่
ค่อยได้ชิงกันบ่พ่อ
สังยุทธ เทียนนิรันดร์ครับ ชิงเหมือนพวกนี้ล่ะ
แต่ว่าน้องชายซุมื้อนี้ โทษนะพ่อ ยังอยู่บ่ อาจารย์ดอกไม้ป่ายังนี่ไหมครับ
ดอกไม้ป่าเสียปี
โอ้ เสียบางใดเนาะ
ครับ ครับ
อาจารย์ดอกไม้ป่า
ปีที่แล้วนี่ครับ
แล้วก็ตอนนี้ยังเหลือผู้ใดก่อนครับที่ยัง
เหลือตุ๊กตาทองครับ
ตุ๊กตาทองนะครับผม
ครับ
นี่ฝีมือพ่อจ๋าก้อยครับ อันคือว่าได้ยินว่าเทื่อหนึ่งว่าพ่อเฮ็ดก้อยบ่ ลาบก้อย
มันจะไปขายกับเขาอยู่ครับ
ไปขายเทื่อหนึ่งคือว่าแบบว่าขายดีหลายหรือว่าเจ๊งบ่
โอ้ แล้วก็ขายดีเจ๊ง
เจ๊งครับผม มันขายลาบบ่พ่อพ่อเคยขายลาบ
ขายลาบ ขายดีอยู่ครับ เขาเอาไปชกมวยกันเลย นั่นก็เลย
สมัยนั้นอายุ เอา อันพ่อจ๋าเลิกมวยตอนอายุเท่าใดครับ
33 ครับ
33 ครับ 33 34
ครับ ก็ยัง
ตอนนั้นมีลูกมีครอบครัวไปครับ
มีแล้วครับ มีครับ ผมมีเมียตั้งแต่อายุ 18 19
มีเมียตั้งแต่อายุ 18
ครับ
ว้า มีอันเดี๋ยวนี้มีลูกจักคนครับพ่อจ๋า
มีลูกสองคนครับ
สองคน แต่ว่าพ่อจ๋ามีตอนอายุ 18 แต่ว่าเป็นแต่เจ้าชู้บ่พ่อจ๋าน่ะ
บ่ครับ บ่
บ่ เอาให้พ่อจ๋าดื่มจักบาทก่อน กินน้ำชาก่อน นี่คือสูตรของพ่อจ๋าครับผม โอ้ย นี่คนขายลาบครับผม ขายได้พักหนึ่งครับ ขายได้
ขายดีจนเจ๊ง
ขายดีหลายจนเจ๊งว่าซั่น คือฮอดลาวครับ ไปกินไสกับผมก็สิ
ว่าแต่พี่น้องมากินฟรีอย่างเดียว
ครับ อันนี้สูตรของพ่อจ๋าครับ ใส่เลือดครับ ใส่เลือดว่าซั่น ใส่เลือด ใส่ต้ม โอ้ สุดยอดว่ะ มันนี่แต่แซ่บครับ ข้าวคั่ว อันนี้กำลังเฮ็ดแจ่วครับผม สูตรพ่อจ๋า เอาพ่อจ๋า แล้วพ่อจ๋ามีเมียตอนอายุ 18 ปีว่าติครับ
ครับ
18 ปีนี่
18 ปีเรียนอยู่ เรียนอยู่วิทยาลัยพละอุดรครับ
โอ้ ยังเรียนบ่ครับ ตอนสมัยตะกี้ก็ได้
เรียนครับ เรียน
เรียนพร้อมชกมวยพร้อม
ครับ
ป๊าดตัว สุดยอด สุดยอดครับผมนี่ คือเด็ดขาด ป.พงษ์สว่างครับ <laughs> เด็ดดวง เด็ดดวงพ่อจ๋านี่แหละครับผม เว้าเล่นซื่อๆ นี่ครับ กำลังสูตรพ่อจ๋านี่ครับ เคยขายลาบมาก่อนเด้ครับ พ่อขายโดนบ่ขายลาบ
ขายเป็นปีแล้ว
ขายเป็นปี เอาเจ๊งบ่พ่อ เอาตามอีหลีนี่
บ่เจ๊ง ก็จังว่าเขาเอาไปตีมวยย้อนยุค
ก็เลยเซาขาย
เออ
เอากลับมาชกมวยย้อนยุคอีก อันนี้คือเพี้ยบ่พ่อ ต้มมาได้นี่ครับ อันนี้คือต้มแล้ว
เพี้ย
ต้มแล้ว สิเอาไปใส่หม้อพุ่นบ่ล่ะพ่อ
บ่นะ
มันสิใส่อันนี้ ต้มมาได้ครับนี่ แล้วแต่พ่อนะ พ่อใส่ลาบเลยพ่อ
อันลาบบ่ใส่หรอ ลาบ
เอาแล้วแต่พ่อนะ คนขายลาบ คนขายลาบขายก้อยครับ
มันบ่มี
อ๋อ สิไปใส่หม้อต้มครับผม อยู่ผู้เดียวครับ เด็กมายามใดก็มีแต่เด็กมา มื้อนั้นผมมาก็อยู่กับเด็กครับผม นี่สุดยอดพ่อจ๋า ตะกี้พ่อจ๋าขายลาบนี่ขายอยู่ไสครับ พ่อเด็ดดวงเฮา
ขายอยู่
กรุงเทพฯ บ่ครับ
กรุงเทพฯ ครับ รามอินทรากิโล 8
รามอินทรา ขายตั้งปีก็ปีกว่า ตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่พ่อที่ว่าขายลาบพร้อมแล้วก็ชกมวยพร้อมครับ
ใกล้สิเลิกแล้ว เลิกหมดแล้ว
เราขายลาบติครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ยังมี
รถเข็นซื่อๆ รถเข็น แต่ก่อนเป็นป้าขาย
มีรถเข็นนะบ่ครับ รถเข็นขายนี่บ่
ครับผม ก็เลยรถเข็นเฮ็ดขายแทนเพิ่น นี่อาชีพของ
ครับ
เลิกมาแล้วล่ะ
ตอนมีลูกสองคนมาเทปลูกอันโทษได้อาจารย์มีหญิงผู้ชายครับ
มันจะแม่ญิงครับ
ก็ได้ครอบครัวหมดแล้วมั้งเนาะครับเนาะ
ครับ มีครอบครัวหมด
อาจารย์มี <coughs> แฟนตอนอายุ 18 ป๊าด แสดงว่ามีลูกตอนตั้งแต่ 18 19 ปีตัวนี้
ครับผม
เห็นเป็นบ่ปากบ่สิว่าเป็นตะมึนลึกๆ อยู่เด้อนี่ครับเนี่ย
บ่มึนครับ บ่มึน
สมัยตะกี้ อันเรื่องกินเรื่องเที่ยวจั่งซี้มีบ่อาจารย์
มีคือกันนะ
ยามชกแล้ว แต่ว่ายามซ้อมคือซ้อมบ่
ซ้อมคือซ้อม
เออ อาจารย์อยู่ค่ายอันของอันจาตุ อันว่าที่เขาเจ้าเอิ้นจาตุ จาตุเนาะครับ
ครับผม
โอ้ เราซุมื้อเราอายุเท่าใดก็อาจารย์
70 กว่าแล้วครับ
70 กว่ายังแข็งแรงเนาะครับ จาตุเนาะ
แข็งแรงครับ
นี่ครับ สูตรพ่อจานี่แหละ ขายลาบมาปีกว่าครับ จนได้เซาขาย ขายดีหลายครับ
<laughs>
ขายยามใดก็เจ๊ง มีแต่พี่แต่น้องไปกินว่าติ
พี่น้องไปกิน
โอ้ จะเป็นนี่แหละ ผม
เมาคือกัน
ผมก็ย่านผมมันเป็นจังซี่แม่ใจไง วันฉลอง
เออ
ยามเห็นตู่ตีมวยจะเป็นตู่เก่งคักนี่ล่ะ สั่งมาอยากกินหยังนี่แหละ
กินหยัง
สั่งมาจังซี่แม่
เออ
นี่ครับ โอ้ เฮ็ดแจ่วนี่ นี่ล่ะ พ่อค้า เคยเฮ็ดเป็นพ่อค้ามาก่อน เพราะเอา แต่ว่าสมัยก่อนนี่ อันอยู่ค่ายจาตุเฮานี่ครับผม ก็ส่ำพ่อใหญ่ปู่เฮาพุ้นน่ะเนาะ ครับ คันเป็นซุมื้อนี่ครับ แต่ว่าที่ผมเอิ้นนะ ที่เขาเจ้ามักเอิ้นจาตุ จาตุนี่ สมัยตะกี้นี่มีเที่ยวมีกินคือกันบ่พ่อ
กินเที่ยวคือกันนะครับ ต่อยเสร็จก็ไป
พ่อเคยถืกลาวตีบ่พ่อ
ฮะ
เคยถืกลาวตีบ่
บ่ครับ ผมบ่เคยถืกคนตีจักเทื่อ
บ่เคยถืกกัน
ครับ
อันบ่แม่นอันเคยตีแบบว่ามึนดื้อจังซี่แหม
บ่ บ่ ถืกตบต่อยเทิงเวทีก็บ่เคยถืกตบถืกตีถืกขาจังซี่
นี่ครับ
แต่ผมเห็นคนตีกัน ผมเห็นคนตีข้างนอก ผมก็เลยตนนักมวย
อัน
แค่เป็น
ครับ แบบว่ายามอาจารย์บ่แบบว่า อันเนี้ยแบบว่าบ่เข้าซ้อมจังซี่ มีมึนมีดื้อบ่ บ่เป็นแต่มึน
ธรรมดาผู้ชายเนาะ
ครับ
นี่ครับ ไปเที่ยว มากัน เมื่อบ่ซ้อมกันทำท่าอาบน้ำลูบเพื่อนนี่กันล่ะ
มีเพื่อนว่าเดียว นี่ก็ฝากกดติดตามอันนี้เด้อ เฟซบุ๊กอาจารย์กับภาษาไทยกับเด็ดดวง ป.พงษ์สว่างครับผม ยังฮักลูกพี่เก่าเนาะ บ่ว่าอยู่ไสก็ได้ ยังฮักเพิ่นอยู่อาจารย์
ดีจะตัวกับลูกพี่คือเก่าแล้วล่ะ
ครับ นี่มาแล้ว ยำแล้วครับ โอ้ย ถาดนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
กินสองคนสามคนในบ้าน
<laughs>
ขยำแล้ว ขยำแล้ว นี่คือพ่อค้าเก่าเฮาแหละ สมัยตะกี้ ชกมวยไปนำ ขายลาบไปนำ ครับ ขายจนเจ๊งว่าซั่น แต่หมู่พวกไปนั่งเซ็นว่าที่พ่อจ๋า
นั่งกินฟรีนะครับ ทุนหายกำไรหดนะครับ
เออ เมียบ่ว่าติพ่อ
เมียบ่ปากบ่ได้เนาะ
อันนี้ท่านได้ซิมแจ่วพ่อจ๋า แต่ผมเชื่อว่าสิแซ่บครับ เสื้อก่อนไหมมื้อนี้ บ่อเบียร์มาแล้วครับผม ทีมงานครับ มากินข้าวกินน้ำกับพี่กับน้อง แต่ว่าพ่อจ๋า นี่ครับ โอ้ย ผมสอนตะกล้วยไหมครับ
อ่ะ
กระเพรา
สุดยอดเนาะ เฮ็ดแซ่บ แต่ว่าเบียร์ ฝีมือหลวงครับคนนี้อีก แต่ว่าพ่อจ๋าไปลอง ไปลอง ไปลอง
ผมเลือกแต่ว่าหลวง
เอา มึงอย่าว่า มึงอย่าว่าหลายเบียร์ กูไม่ได้ใส่ชูรสปานนั้นดอก เอาเด้อครับ บัดนี้ โอ้ สิได้กินกันเลยครับ เฮ็ดแล้วครับ กับพ่อจ๋า แต่ว่าแจ่วพ่อจ๋าเข้มข้นครับ โอ้ย ผมละสะอวนครับผม เฮ็ดแล้วกินแซ่บอะครับ แซ่บ ถูกไหม เนี่ยงามงามครับ เนี่ยงาม แล้วก็แจ่วแซ่บแหม พ่อจ๋าเฮ็ดแจ่วแซ่บครับ ครับ
เต็มเลยอะ
ต้องเตรียมไว้ แล้วมันแต่เรื่องอย่างนี้
แซ่บ เพราะว่า
ลองเด็กมวยหลายโรงพยาบาล
มาแล้วครับ พงศิริครับ ซอยจุ๊ บุ้ย มาทีหลังครับผม มาทีหลังครับ บุ๊บ เป็นไง น้ำจิ้มกูว่าสุดยอดไหม รสชาติเนาะ บุ้ย ยำปูเลย
ครับ
โอ้ย แต่ว่าเราเฮ็ดแซ่บยังวะ อร่อย อร่อย เป็นไง น้ำจิ้ม เอาลองจำมึงมาเองไหม อีกดอกนึงนะ มาแล้ว พงศิริมาแล้วครับ ลาบก้อยต้มกันพี่น้องนะ เอ้า จำนะ
อาจารย์
ครับ
เห็นเลยว่า แต่ว่าเจ็บอะไรค่ายแกบ
อ่ะ จำก่อน จำก่อน จะฟ้าวเว้าไหล อ่ะ อันนี้ ลาบเป็นไง สุดยอดปะ
พูดแล้วเหมือนไม่เป็นไรแล้ว
โอเคไหม ผ่านไหม
โดนแล้วหมดแล้ว
อ่ะ อีกคำหนึ่งดูนิ้วมันนะครับ นิ้ว
รสชาติ รสชาติมัน
ฮะ จวบ เป็นยังไง
อันนี้
ก้อย ไม่หวาน ปวด <laughs> ไม่หวาน แต่แดกตลอด ปึ๊บ นี่ก็ซอยจุ อ่ะ ซอยจุนะครับนายอาจารย์ พงษ์ เอาซอยจุหน่อย
พี่กินตั้งนาน
พงษ์ เอาซอยจุหน่อย
ครับพี่กินตั้งนาน เพิ่งไม่กินตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
เพิ่งทำกันเสร็จ
เหรอ
เออ มึงเทสกันแล้วเนี่ย
โทรหาผมไม่ติดสักทีอะ
เพิ่งทำกันเสร็จเนี่ย จวบ อ่ะ เป็นไงรสชาติ
พอกินได้
อะไร
น้ำจิ้มผ่าน
น้ำจิ้มผ่าน มึงเพิ่งตื่นปะเนี่ย
หลับเด้อ
ไปหาเมียน้อยปะเนี่ย
แหลงข่าวเนี่ย